เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยบรรยากาศดี วิวทุ่งนาวิวภูเขาครับ โปร่งโล่งสบายไม่อึดอัด มีลมยนต์ ขออภัยครับ มีลมเย็นโชยสบายตลอดทั้งวันครับ พื้นที่โล่ง เนื้อที่ 100 ตารางวา มีที่เหลือๆไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้จัดสวนหย่อมได้อีก เหมาะในการพักผ่อนนะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบ บ้านใหม่ครับบ้านสร้างใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย 100 ตารางวา ขายเพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ภายในก็ตกแต่งอย่างดีนะครับ ใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลัง สวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลย 1,350,000 บาทเท่านั้นเอง แปลงนี้อยู่ตำบลพรหมณีอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก มีบ้านขนาด 2 ห้องนอนครับบนพื้นที่บ้านขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก แล้วก็มีหลังเล็กๆ 2 หลังนะครับ บนพื้นที่นะครับ100 ตารางวา เหมาะการอยู่อาศัยพักผ่อนครับ อากาศดีมีพื้นที่กว้าง ดูแลง่ายสะดวก มีบ้านหลังใหญ่และบ้านหลังเล็ก ๆ ข้างหลังนั่นอีกนะครับ สนใจติดต่อได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ